สวัสดีค่ะ เราก็จะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง adverb of adverb of frequency adverb of frequency adverb of frequency ก็คือคำวิเศษที่เอาไว้บอกความถี่ frequency แปลว่าความถี่ adverb ก็คือคำวิเศษ อ่า เขียนไว้ คำวิเศษ บอกความถี่ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำวิเศษบอกความถี่ ห้าระดับนะ วันนี้จะมาสอน ห้า ระดับ คงเคยได้ยินแล้วเนาะ always never sometimes อย่างเงี้ยนะคะ อันแรกเราจะมาดูคำว่า always always ถ้าพูดคำว่า always แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย always เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคำว่า usually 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 คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำอะไร always คือทำสิ่งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ usually แปดสิบ ต่อมา often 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 O F T E N often often คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย sometimes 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 เติม s ด้วยนะคะ มีความถี่เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอันหนึ่ง never never แปลว่าไม่เคย ดังนั้น never ไม่เคยก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า เราโฟกัสที่ ห้า แบบ จริงๆแล้วมีคำอื่นอีก อย่างเช่นคำว่า seldom hardly seldom กับ hardly ก็คือแทบจะไม่ แทบจะไม่ก็น้อย แต่ก็ทำบ้าง อย่างเช่น hardly ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ seldom ก็คือมากกว่า hardly ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย แต่ในที่นี้เราโฟกัสแค่ ห้า อันนี้พอ always คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอแน่นอน usually รองลงมา often รองลงมา sometimes รองลงมา และ never ไม่เคยทำเลย อ่ะ ทีนี้การใช้ล่ะ คำพวกนี้เราเคยเจอมาบ่อยๆ แล้วเราเรียนภาษาอังกฤษมาหลายปีแล้วเนาะ always sometimes usually เนี่ยเจอกันประจำ แล้วเคยสังเกตไหมว่าตำแหน่งการวางของมันเนี่ย วางไว้ตรงไหน อ่ะ ตำแหน่ง ตำแหน่งวางไว้ไหน อ่ะ แบบแรก มีอยู่สองแบบ อยู่หน้ากริยาหลัก วางอยู่หน้าคำกริยาหลัก รูปประโยคคือ subject บวก adverb of frequency ของเรา บวก verb อ่ะ เขียนตัวใหญ่ บวก adverb of frequency บวก verb หลัก ยกตัวอย่างเช่น I always always ก็ต้องเติม s นะคำนี้มี s เสมอ always get up early ฉันตื่นแต่เช้าเสมอ always always ร้อยเปอร์เซ็นต์ always ร้อยเปอร์เซ็นต์ get up early ฉันตื่นเช้าเสมอ หรือแบบที่สอง แบบที่สอง อยู่หลัง verb to be verb to be คืออะไร is am are นั่นเอง วางอยู่หลัง is am are รูปประโยค subject บวก verb to be แล้วค่อยตามด้วย adverb of frequency ของเรา ถ้าประโยคนั้นมี verb to be always usually sometimes จะวางอยู่ข้างหลัง ตัวอย่างประโยคค่ะ She is never late for work หล่อนเนี่ย ไม่เคยไปทำงานสายเลย She is เนี่ยเห็นไหม she ขึ้นต้นก่อน is ก็คือ verb to be ตามด้วย adverb of frequency ก็คือ never แล้วค่อยมีส่วนขยายต่อท้าย She is never late for work. She is never แล้วค่อยมีกริยาหลักต่อท้ายไป late for work อ่ะ ทีนี้ เราจะมาทวนกันก่อน อ่ะ always ร้อยเปอร์เซ็นต์ usually แปดสิบ often หกสิบ sometimes สี่สิบ และ never ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองเรียงประโยค อ่า เรารู้ตำแหน่งการวางแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นประโยคที่มีกริยาหลักให้วาง adverb of frequency หน้ากริยาหลัก แต่ถ้ามี verb to be ให้วางหลัง verb to be อ่ะ หน้า verb หลักหลัง verb to be อ่ะ สั้นๆ หน้า verb หลักหลัง verb to be มา ลองกัน อ่ะ ลองเรียงประโยค อย่างเช่น Drinks อ่า มาข้อแรก Drinks she milks always เรียงยังไงดีนะ เรียงยังไงดีนะ รูปประโยคบอกว่าไง ประธานขึ้นก่อน อันนี้มี verb to be ไหม อ่ะ วิธีการดู ให้ดูก่อน มี verb to be ไหม ไม่มี verb to be เข้าข่ายแบบแรก แบบแรกบอกว่า ประธาน ตามด้วย adverb of frequency ตามด้วย verb หลัก หน้า verb หลัก มา เวลามีประโยคก็ต้องเอาประธานขึ้นก่อน she ต้องมา มาหนึ่งแน่นอน she ตามด้วย adverb of frequency ก็คืออะไร always แล้วตามด้วยอะไรอีก ตามด้วยคำกริยาหลักใช่ไหม ต้องวางหน้ากริยาหลักใช่ไหม คำกริยาหลักก็คือ drink drink ในที่นี้ต้องเติม s เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ ประธานเป็น she แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เหลือก็คือกรรม milk ดังนั้นประโยคนี้ก็เลยเป็น she always drinks milk มาประโยคที่สอง เอา advanced ขึ้น เอา advanced ขึ้น often ขึ้นก่อน เฮ้ เดี๋ยวลองดูกันซิว่าจะได้ไหม อ่ะ มา เอาอะไรขึ้นก่อน เอาประธานขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ประธานคืออะไร Alice เป็นชื่อคนน่ะ ต้องขึ้นก่อนอยู่แล้วแหละ Alice เป็นอะไรคะ ชื่อคนทำไมคะ ขึ้นก่อน Alice มี verb to be ไหมคะข้อเนี้ย ไม่มี ถ้าไม่มี verb to be ก็อะไรมาต่อได้เลย adverb of frequency ก็คือ often เอา often มา ทีนี้เอา often มาแล้วก็ตามด้วยอะไรคะ verb หลัก verb หลักคืออะไร นี่ไง goes goes อะไร go เหลืออะไรเนี่ย เหลืออะไรอีก เหลือ to late bed go อะไรล่ะ go to bed ไง ไปนอนอะ go to bed late สรุป Alice often goes to bed late Alice ทำไม เข้านอนดึกประจำมาแหละ ประจำในที่นี้ often often กี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้บ่อยมาก บางวันนอนดึก บางวันนอนเร็ว ใช่ไหม แถมอีกหนึ่งอัน สุดท้าย ประโยคที่สาม เมื่อกี้ให้ดูสองประโยค ประโยคสาม อ่ะ Never is late Linda work for เอ๊ะ สังเกตเห็นอะไร อ้าว ข้อนี้มี verb to be มาแล้ว มี verb to be มาแล้ว มา ต้องอะไรขึ้นก่อน อย่างน้อย อะไรขึ้นก่อน Linda คือประธานของประโยค ก็ต้องเป็น Linda ถ้ามี ถ้ามีประธานของประโยคแล้ว แล้วข้อนั้นมี verb to be ต้องหยิบ verb to be มาก่อนนะจ๊ะ ก็เป็น is พอ verb to be เสร็จแล้วอะไรต่อ นี่ไง adverb of frequency is never อ่ะ ลองตัด choice ทิ้ง อ่ะ เหลืออะไร เหลือ work เหลือ for เหลือ late is never อะไร ไม่เคยอะไร ไม่เคยอะไร ไม่เคยสายใช่ไหม ก็ต้องเป็น is never late Late เรื่องอะไรล่ะ ก็ for work. Linda is never late for work แปลว่าลินดาไม่เคยไปทำงานสายเลย Linda is never late for work ไม่เคยไปทำงานสาย อ่ะ สรุปว่า Adverb of frequency คำวิเศษบอกความถี่ของเรา always ร้อยเปอร์เซ็นต์ usually แปดสิบ often หกสิบ sometimes สี่สิบ และ never ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย วิธีการใช้มีการวางตำแหน่งได้สองแบบ ก็คือวางหน้าคำกริยาหลัก และหลัง verb to be นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ